สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านออกเสียงสระกันนะคะ เสียงสระมี 21 รูป 32 เสียง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปฝึกอ่านออกเสียงสระกับคุณครูพร้อมๆ กันเลยนะคะ สระอะ ออกเสียง อะ สระอา ออกเสียง อา สระอิ ออกเสียง อิ สระอี ออกเสียง อี สระอึ ออกเสียง อึ สระอือ ออกเสียง อือ สระอุ ออกเสียง อุ สระอู ออกเสียง อู สระเอะ ออกเสียง เอะ สระเอ ออกเสียง เอ สระแอะ ออกเสียง แอะ สระแอ ออกเสียง แอ สระโอะ ออกเสียง โอะ สระโอ ออกเสียง โอ สระเอาะ ออกเสียง เอาะ สระออ ออกเสียง ออ สระอัว ออกเสียง อัว สระอัว ออกเสียง อัว สระเอีย ออกเสียง เอีย สระเอีย ออกเสียง เอีย สระเอือ ออกเสียง เอือ สระเอือ ออกเสียง เอือ สระเอะ ออกเสียง เอะ สระเออ ออกเสียง เออ
สระอำ ออกเสียง อำ สระไอไม้ม้วน ออกเสียง ไอ สระไอไม้มลาย ออกเสียง ไอ สระเอา ออกเสียง เอา รึ ออกเสียง รึ รือ ออกเสียง รือ ลึ ออกเสียง ลึ ลือ ออกเสียง ลือ
เราลองมาฝึกออกเสียงอ่านนะคะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอะ โอ ออ อ อัว อัว เอีย เอีย เอือ เอือ เอะ เออ อำ ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆลองไปฝึกอ่านออกเสียงสระกันนะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจยังฝึกอ่านไม่คล่องนะคะ ให้กลับไปดูที่ต้นคลิปนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านตามคุณครูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ